สวัสดีน้องๆ เด็กๆ 67 ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมาก พี่ก็จะมาสรุปให้น้องฟังนะว่า tcas 67 น้องต้องสอบอะไรบ้าง มีวิธีเตรียมตัวยังไง และที่สำคัญเนี่ยพี่จะมาบอกวิธีที่จะทำให้น้องได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไป จริงๆ แล้วมันง่ายกว่าที่น้องคิดเยอะเลย แล้วในคลิปนี้นะ เดี๋ยวพี่จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาให้น้องๆ ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยฮอตมากเลยนะ มีน้องๆ หลายคนแอบกรี๊ดพี่คนนี้อยู่ แขกรับเชิญคนนี้จะเป็นใคร เดี๋ยวน้องรอติดตามได้เลย อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากัน เรามาดู part tgat 1หรือว่า tgat อังกฤษนี่เอง part tgat 1เนี่ยก็คือ part English Communication หรือว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างข้อสอบกันว่าน้องต้องสอบอะไรบ้าง part tgat อังกฤษเนี่ยหลักๆ จะแบ่งเป็น 2 ส่วน มาดูส่วนแรกก่อนนะ ส่วนแรกคือ speaking ซึ่งส่วนแรกเนี่ยจริงๆก็คือ part conversation นี่แหละ มันก็จะแบ่งเป็น question response short conversation long conversation แล้วส่วนที่2เนี่ยก็เป็น reading จริงๆ part นี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ part text completion หรือว่า part writing แล้วก็ part reading นี่แหละ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมี 60 ข้อ จริงๆ แล้ว tgat อังกฤษเนี่ยการที่น้องจะทำคะแนน 80 หรือว่า 90%ขึ้นไปเนี่ยง่ายมากเลย เดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกนะว่าน้องต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้น้องได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปอย่างง่ายๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกดูทีละ part กันว่าแต่ละ part ที่น้องจะสอบเนี่ยข้อสอบมันหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันนะ part แรกก็คือ question response ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มี 10 ข้อ แล้วจริงๆ แล้ว tgat อังกฤษเนี่ยแต่ละ part เนี่ยมันจะใช้เวลาไม่เท่ากันอันนี้เนี่ยพี่ก็แบ่งเวลามาให้นะว่าแต่ละ part น้องควรใช้เวลาไม่เกินกี่นาที อย่าง part question response เนี่ยมี 10 ข้อควรใช้เวลาไม่เกิน 3 นาทีทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันทุกคน part question response เนี่ยมันก็จะเป็นการถามตอบสั้นๆ เป็นการถามตอบสั้นๆนะ อย่างข้อนี้ How many hours do you study every day? เขาถามว่าในแต่ละวันเนี่ยเราอ่านหนังสือกี่ชั่วโมง ซึ่งถ้าน้องลองดูเนี่ยข้อนี้ง่ายมากเลยถูกไหมในข้อสอบจริงเนี่ยมันจะยากกว่านี้นะในข้อสอบจริงจะไม่ง่ายขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้น้องดูว่า part question response เนี่ยจะเป็นการถามตอบสั้นๆ แบบนี้ อันนี้ก็จะมี 10 ข้อควรใช้เวลาไม่เกิน 3 นาทีในการทำ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น short conversation ถ้าน้องลองดูตรงนี้มันก็จะเป็นบทสนทนาสั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองบทสนทนาระหว่างคน 2 คนคุยกัน แล้วตัวช่องว่างนี้เนี่ยน้องก็ต้องเอา choice ไปเติม ซึ่ง short conversation ก็จะมีทั้งหมด 10 ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีในการทำ ส่วน long conversation ก็จะเป็นบทสนทนาที่ยาวขึ้นมา อันนี้ก็จะมี 10 ข้อ แล้วก็ควรใช้เวลาไม่เกิน 7 นาทีในการทำ แล้ว part conversation สิ่งที่น้องต้องไปทวนเนี่ยก็คือรูปแบบคำถามต่างๆ น้องก็ต้องแยกให้ออกว่ารูปแบบคำถามเป็นแบบ yes no หรือว่า WH question แล้วนอกจากนี้น้องก็ต้องไปทวนเรื่อง idiom ต่างๆ ด้วย พวกสำนวนหรือว่าวลีต่างๆ น้องก็ต้องไปทวนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าน้องลองดูเนี่ยใน part แรกของ tgat อังกฤษ part speaking น้องควรใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีในการทำทั้ง question response short กับ long conversation เนี่ยควรใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีในการทำ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องฝึกทำโจทย์เนี่ยน้องต้องมีการจับเวลาแบบแยก part ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องการบริหารเวลา ทีนี้ต่อมาเรามาดู part ที่ 2 กัน part ที่ 2 ก็คือ part text completion ซึ่ง part นี้เนี่ยก็คือ part writing นี่เอง อันนี้ก็จะมี 15 ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีในการทำ ถ้าน้องลองดูตัวอย่างโจทย์เนี่ย part writing มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็จะมี paragraph มาให้ แล้วก็จะมีช่องว่างมาให้หน้าที่ของน้องก็คือน้องต้องเลือก choice ว่า choice ไหนไปเติมแล้วมันจะ make sense มากที่สุด โดยที่หลักๆแล้ว part text completion เนี่ยเขาจะถามอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่อง structure เรื่อง structure นะก็คือเรื่องโครงสร้างประโยค อย่างเช่น น้องก็ต้องแยกให้ออกระหว่าง subject verb แท้ object แล้วก็ modifier พวกส่วนขยายต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่มีสอนใน YouTube ของพี่นะ น้องก็ไปดูได้เลย แล้วนอกจากเรื่อง structure เนี่ยเขาก็จะถามเรื่อง grammar ด้วย เรื่อง grammar แล้วก็เรื่อง tense ต่างๆ น้องก็ต้องทวนอันนี้นะ ต่อมาอย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่อง vocab กับ phrase เรื่องคำหรือว่ากลุ่มคำต่างๆ ซึ่ง vocab เนี่ยน้องก็ต้องไปทวนเรื่อง prefix เรื่อง suffix ไปทวนศัพท์ต่างๆ ซึ่งพี่มีวิดีโอรวมศัพท์ 1,000 คำที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุด น้องก็ไปดูใน YouTube พี่ได้เลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะถามเรื่อง conjunction connector ก็คือพวกคำเชื่อมต่างๆ น้องก็ต้องไปทวนเรื่องคำเชื่อมต่างๆ ว่าอยู่ในกลุ่มเสริมใจความ ขัดแย้ง เป็นเงื่อนไข เป็นเหตุผล หรือว่ายกตัวอย่าง ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลย เรื่องนี้เนี่ยออกข้อสอบทุกปี เพราะฉะนั้น part text completion หรือว่า part เติมคำเนี่ย อันนี้ก็จะมี 15 ข้อ แล้วก็ควรใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีในการทำ ทีนี้เรามาดูส่วนสุดท้ายกัน ส่วนสุดท้ายก็คือ part reading นี่เอง part reading หรือว่า part การอ่าน อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 15 ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน 25 นาทีในการทำ ซึ่ง part reading สิ่งที่สำคัญมากก็คือน้องต้องแม่นคำถาม 8 รูปแบบนี้ ซึ่งก็จะมีคำถาม main idea ถามถึงใจความหลัก คำถาม detail ถามรายละเอียดต่างๆ คำถาม reference ก็คือเรื่องนี้อ้างถึงอะไร คำถาม inference ก็คือคำถามที่ให้เราอนุมานหรือว่าตีความ คำถาม true false ข้อไหนจริงเท็จ คำถาม tone attitude ถามถึงอารมณ์หรือว่าทัศนคติของผู้เขียน คำถาม conclusion ถามถึงข้อสรุป และสุดท้ายก็คือเรื่อง vocab แล้วก็ phrase ก็คือเรื่องคำแล้วก็กลุ่มคำต่างๆ part reading เนี่ยก็จะเป็นบทความ 3 เรื่องมี 15 ข้อ เพราะฉะนั้นTGAT อังกฤษทั้งหมดก็จะมี 60 ข้อ 60 นาที แล้วการที่น้องจะทำคะแนนให้ได้ 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ย มันไม่ยากอย่างที่น้องคิดเลย จริงๆ แล้วมันจะมีวิธีการเตรียมตัวของมันอยู่ ข้อสอบ TGAT อังกฤษเนี่ยมันเป็นข้อสอบประยุกต์เนาะ ก็คือน้องต้องเน้นความเข้าใจมากกว่าการท่องจำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยน้องก็ต้องเตรียมตัวพื้นฐานความรู้ให้แน่นก่อน ทั้งเรื่อง grammar structure reading writing vocab พวกนี้เนี่ยน้องต้องเข้าใจจริง ทีนี้พอตรงนี้น้องแม่นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะก็คือการฝึกตะลุยโจทย์เรื่องนี้สำคัญมาก น้องต้องฝึกตะลุยโจทย์ข้อสอบทุกรูปแบบเลย อย่างน้อยๆนะ 1-2 เดือนก่อนสอบเนี่ยน้องต้องฝึกตะลุยโจทย์ข้อสอบทุกรูปแบบ แล้วก็ต้องจับเวลา จับเวลาแยก part แล้วก็รวมทั้งหมดด้วย ทีนี้ถ้าน้องลองมาดูเทียบกันข้อสอบ tgat อังกฤษกับ A level อังกฤษ ถ้าน้องลองดูเทียบกันเนี่ยโดยรวมนะโครงสร้างข้อสอบจะเหมือนกัน แต่ว่า A level อังกฤษเนี่ยจะยากกว่า เพราะฉะนั้นข้อสอบทั้ง 2 รูปแบบนี้เนี่ยน้องสามารถเตรียมตัวพร้อมกันได้เลย เพราะว่าโครงสร้างข้อสอบโดยรวมเนี่ยจะเหมือนกัน แล้วถ้าน้องลองดูสถิติคะแนนเนี่ยน้องลองดูตรงสีเหลืองนะ สีเหลือง TGAT อังกฤษตรงนี้เนี่ยถ้าน้องสามารถทำคะแนนเกิน 80%ขึ้นไป ตรงนี้นะ ถ้าน้องทำคะแนนเกิน 80%ขึ้นไปเนี่ย น้องก็จะอยู่ top 2%ของประเทศเลย และถ้าน้องทำคะแนนเกิน 90%ขึ้นไปเนี่ย น้องก็จะอยู่ top 1%ของประเทศ แต่ว่าคะแนนปีล่าสุดเนี่ยคะแนนจะค่อนข้างเฟ้อ เพราะฉะนั้นเด็ก 67 เนี่ยต้องเตรียมตัวไว้เลย เพราะว่ามีโอกาสที่ข้อสอบจะยากมากขึ้น ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากทำคะแนนอังกฤษสูงๆ นะ พี่ก็มีคอร์สอังกฤษมปลาย tcas สำหรับการสอบ tgat อังกฤษกับ A level อังกฤษ ซึ่งเป้าหมายก็คือทำให้น้องได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไป ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยพิเศษมาก พี่ก็จะรวมเนื้อหาอังกฤษมปลายทั้งหมด พี่ก็จะเน้นทำให้พื้นฐานของน้องแน่น แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตะลุยโจทย์ข้อสอบทุกรูปแบบเลย ทั้ง conversation ทั้ง writing แบบ text completion แล้วก็ paragraph organization ข้อสอบ reading แล้วก็ sentence rearrangement แล้วพี่ก็จะเน้นฝึกจับเวลาเหมือนในห้องสอบจริงด้วย แล้วพี่ก็จะรวมหลักการเทคนิคสูตรลัดมากมายให้น้อง ซึ่งพี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนตรงนี้เนี่ย การที่น้องจะได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ยมันง่ายมากเลย แล้วล่าสุดที่สอบไปเนี่ยก็มีน้องที่ทำคะแนน A level อังกฤษกับ tgat อังกฤษเกือบเต็ม แล้วก็มีน้องๆหลายคนที่เรียนกับพี่ที่ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าน้องตั้งใจถ้าน้องพยายามเนี่ย การที่น้องจะได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ย ทั้ง TGAT อังกฤษแล้วก็ A level อังกฤษ ถ้าน้องตั้งใจทำเนี่ยน้องทำได้แน่นอน ส่วนน้องๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า Line @englishnirin ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาให้น้องๆนะ มีน้องๆหลายคนแอบกรี๊ดพี่คนนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวพี่คนนี้เนี่ยเขาจะมาอธิบาย tgat 2กับ tgat 3ให้น้องฟัง ขอเชิญพี่แม็กมาได้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากฟังพี่หมอนิรินไป พี่นิรินก็เป็นเพื่อนพี่แม็กเองนะครับ สมัยเรียนที่จุฬาเนาะ ใครที่อยากรู้ความลับของพี่หมอนิรินเนี่ยก็หลังไมค์ทักมาถามได้นะครับ แต่พี่นิรินก็รู้ความลับพี่เยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยอ่ะเราไม่แฉกันดีกว่านะครับอ่ะต่อของเราดีกว่านะ ต่อมาเป็น tgat 2นะครับ คือ tgat 2เนี่ยออกด้วยกันทั้งหมด 80 ข้อเลย เยอะป่ะ อย่างเยอะเลยถูกไหมมันก็คือ part การคิดอย่างมีเหตุผลนะครับ tgat 2เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 4 แนวด้วยกัน โอเคไหมแนวแรกก็คือภาษานะครับ ภาษา 20 ข้อออกอะไรบ้างใช่ป่ะ ออกตามนี้เลยครับ ก็จะมีการสื่อความหมายนะครับ การใช้ภาษา การอ่าน แล้วก็การเข้าใจภาษา โอเคนะ part ภาษาเนี่ยพี่แม็กว่านะมันเหมือนกับข้อสอบภาษาไทยเลยนะครับคล้ายกันเลยนะ มาดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงของปีล่าสุดเลยปี 66 นะครับเดี๋ยวพี่แม็กจะแปะตัวข้อสอบไว้นะน้องก็ไปโหลดมาทำกันนะครับจะแจกแบบฉบับเต็มเลยนะมีครบทุกข้อนะครับทั้ง tgat 2 tgat 3อย่างอันนี้ก็คือออกว่าข้อไหนที่มันแบบความหมายไม่กำกวมถูกไหม ออกเกี่ยวกับเรื่องความหมายโดยตรงโดยนัยนะครับ โดยตรงโดยนัยเคยได้ยินไหมอ่ะพูดเทียบข้าวแล้วกันน้องรู้จักคำว่ากล้วยไหม ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเวลาพูดถึงคำว่ากล้วยเนี่ยน้องนึกถึงอะไร ถ้าเกิดตรงๆเลยก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งมีสีเหลืองๆถูกไหมครับแต่อีกความหมายหนึ่งของกล้วยเนี่ยนะครับถ้าเกิดพี่แม็กยกตัวอย่างว่าข้อสอบอันนั้นเนี่ยกล้วยมากเลย กล้วยในที่นี้จะหมายถึงอะไรและ หมายถึงง่ายมากถูกป่ะอันนี้เรียกว่ามีความหมายทั้งโดยตรงแล้วก็โดยนัยโอเคเนาะอันนี้ให้รู้แบบสโคปคร่าวๆก่อนเนาะว่าข้อสอบจะออกอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับข้อใดเป็นภาษาเชิงวิชาการนะอันนี้ก็คือแนวแบบเรื่องภาษาทางการนะถูกไหมภาษาพูดภาษาเขียนนะครับภาษาทางการกึ่งทางการเนาะที่ข้อสอบเขาชอบนะครับ อันนี้คือเรื่องการอ่านนะครับการอ่านก็คือเขาจะให้ข้อความน้องมาถูกไหมแล้วก็ถามว่าข้อความนี้เนี่ยนำเสนอสาระอะไรเป็นสำคัญนะครับเห็นปะมันเหมือนข้อสอบภาษาไทยไหมเหมือนเลยถูกไหมครับอันนี้ก็คือออกเกี่ยวกับเรื่องสำนวนนะครับ ต่อมาเป็น part จำนวนนะครับ part จำนวนเนี่ยก็ออก20ข้อเนาะจะแบ่งเป็น4แนวย่อยนะครับแนวแรกคืออนุกรมมิตินะครับอนุกรมมิติก็คือเขาจะให้ตัวเลขน้องมาแบบนี้เห็นป่ะให้ตัวเลขน้องมาครับแล้วก็ถามว่าเฮ้ยตัวถัดไป question mark ตรงเนี้ยจะต้องเป็นเลขอะไรนะครับ ต่อมาก็คือสดมนะครับ สดมคืออะไรใช่แบบ ที่แบบเป่าให้เราเย็นๆป่ะอันนั้นพัดลมแป๊กนะครับไม่น่าเล่นเลยโอเคนะสดมก็คือเขาเนี่ยจะให้ช่องน้องมา3ช่องคือกขคเห็นไหมครับแล้วก็ให้น้องหามาว่าเฮ้ยช่องไหนที่มันมีค่ามากที่สุดโอเคป่ะสดมกขคช่องไหนที่มันมีค่ามากที่สุดนะครับก็แนวคิดเลขเลยถูกป่ะอย่างนี้ก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาความเพียงพอของข้อมูลนะครับความเพียงพอเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลมา2อันถูกไหมคือข้อมูลกกับข้อมูลขอนะครับแล้วก็อยากจะให้เราคิดออกมาว่าเฮ้ยบอกข้อมูลมาแค่เนี้ยสามารถตอบคำถามที่เขาต้องการได้เปล่า โอเคนะ แล้วก็แนวสุดท้ายคือโจทย์ปัญหานะครับอันนี้เนี่ยพี่แม็กว่ามันเหมือนกับแนวม.ต้นเลยที่น้องเรียนกันอะนึกออกใช่ป่ะแนวโจทย์ปัญหานะครับอย่างอันนี้ก็เป็นข้อสอบจริงนะเป็นเรื่องของ man hour เรื่องการทำงานนะครับก็คือ part จำนวนเนี่ยพี่แม็กมีติวฟรีไว้ถูกไหมในช่อง TGAT by Skill นะครับถ้าเกิดน้องคนไหนสนใจเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เนาะพี่แม็กสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย โอเคนะ ต่อมาคือ part มิติสัมพันธ์นะครับ มิติสัมพันธ์เนี่ยมันก็คือ part เกี่ยวกับเรื่องรูปภาพแหละโอเคนะ ก็จะแบ่งเป็น 4 แนวย่อยนะครับ แนวแรกก็คือแนวพับกบ เอ้ย พับกล่อง โอเคนะ แนวพับกล่องก็คือแนวลูกเต๋านะครับเขาจะให้รูปคลี่โอเคนะต้องสะกดให้ถูกนะครับ ต้องอ่านให้ถูก ให้รูปคลี่น้องมานะ แล้วก็ถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอารูปนี้เนี่ยมาประกอบกันมาพับเป็นลูกเต๋าเนี่ยเป็นกล่องเนี่ยมันจะตรงกับ choice ไหน โอเคนะ อันนี้คือแนวแรกนะครับ ต่อมาเป็นหาภาพต่างนะครับ หาภาพต่างเนี่ยเขาก็จะให้รูปต้นแบบน้องมาถูกไหมแล้วก็ถามว่า choice ไหน 1-5 เนี่ยที่มันไม่ใช่รูปอันนี้ที่เขาให้มา โอเคนะครับ ต่อมาแนวหมุนภาพ3มิตินะครับ แนวหมุนภาพ3มิติเนี่ยเขาจะให้รูปทางฝั่งซ้ายมาก่อนถูกไหมน้องต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอว่าเฮ้ยรูปทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันหมุนยังไง มันอาจจะหมุนในแนวราบหรือว่าหมุนในแนวดิ่งก็ได้ โอเคนะพอน้องหา pattern การหมุนเจอปุ๊บก็มาหมุนในรูปนี้ที่เขาให้มานะครับแล้วก็แนวสุดท้ายคือแนวประกอบภาพนะครับ แนวประกอบภาพเนี่ยพี่แม็กชอบมากเลยเพราะว่ามันอร่อย เอ้ย อันนั้นปลากรอบ ไม่เกี่ยวอะแนวประกอบภาพนะครับ น้องจะพบว่าเขาเนี่ยให้อะไรน้องมา ให้รูปใหญ่น้องมาก่อน ถูกปะฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือรูปที่มันใหญ่นะครับ แล้วฝั่งขวามือเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆ โอเคปะคิดภาพง่ายๆครับ เหมือนกับพี่แม็กมีกรรไกรแล้วกัน โอเคปะพี่แม็กเอากรรไกรเนี่ยมาตัดไอ้รูปใหญ่ออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเขาให้มาครับ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาให้น้องหา อันนี้คือแนวประกอบภาพนะครับ แนวนี้เนี่ยน้องจะสังเกตว่าเฮ้ยเหมือนกับเขามีแรงเงาสีดำถูกไหมแรงเงาสีดำมันเนี่ยมันเหมือนเป็นกาวครับโอเคป่ะเหมือนเป็นกาว แรงเงาสีดำที่เขาให้มากับแรงเงาสีดำใน choice มันต้องต่อกันโอเคนะน้องก็ต้องหามาว่าเฮ้ย choice ไหนเนี่ยที่มันเอาไปประกอบกับรูปเล็ก ๆ อันนี้ แล้วได้รูปใหญ่อันนี้ครับโอเคนะ แนวมิติสัมพันธ์เนี่ยพี่แม็กก็มีติวครบทุกแนวเลยนะครับ ไปรับชมกันได้โอเคเนาะแล้วก็แนวสุดท้ายคือ part เหตุผลนะครับ อันนี้ก็ออก 20 ข้อโอเคป่ะออก 20 ข้อ ก็จะมีอนุกรมภาพนะครับ อนุกรมภาพก็คือเขาจะให้รูปภาพน้องมา อันนี้ข้อสอบจริงหมดเลยนะที่ยกมาพูดวันนี้นะครับ ให้รูปภาพน้องมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยรูปถัดไปเนี่ยคือรูปไหน น้องก็ต้องหา pattern ให้เจอโอเคนะ ต่อมาคือแนวอุปมาอุปไมยนะครับ เขาจะให้รูปฝั่งซ้ายมาก่อน น้องก็ต้องหาอะไร หา pattern หาความสัมพันธ์ให้เจอถูกไหมแล้วก็มาหาว่า choice ไหนเนี่ยที่มันตรงกันกับรูปนี้ ไว้อยู่นะ ได้เนาะโอเค แนวสรุปความนะครับ อันนี้จะเหมือนกับวิเคราะห์เงื่อนไขนะครับ เขาก็จะให้เหตุการณ์น้องมาครับ แล้วก็ถามว่าข้อไหนที่สรุปถูกต้อง โอเคนะ แล้วก็แนวสุดท้ายคือวิเคราะห์ข้อความนะครับ ปีล่าสุดที่ผ่านมานะ วิเคราะห์ข้อความเนี่ยเขาให้โจทย์มาครับ ข้อเดียวแล้วก็ถามน้อง 5 ข้อเลย โอเคป่ะดังนั้นวิเคราะห์ข้อความเนี่ยถ้าเกิดน้องเก็บได้นะคือน้องกินเต็มเลยถูกป่ะกินทีเดียว5ข้อเลยแต่ถ้าเกิดน้องพลาดทำไมน้องจะเสียไป5ข้อเลยดังนั้น part นี้เนี่ยก็ต้องเน้นเหมือนกัน โอเคนะก็จบไปแล้วสำหรับ TGAT 2นะครับต่อมามาดู TGAT 3 กันบ้าง TGAT 3 สมรรถนะการทำงานอันนี้จะออกแค่60ข้อแล้ว ถูกป่ะถ้า TGAT 2 ออก80เลยนะครับ TGAT 3 ก็จะแบ่งเป็น4แนวเหมือนกันโอเคนะแนวแรกก็คือการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมนะครับอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างข้อสอบกัน เขาบอกว่าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนที่ตัวสูงมากเลยออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนมาขอคำปรึกษานะครับว่าแบบเฮ้ยอยากตัวสูงแบบคุณบ้างเนี่ยจะให้คำแนะนำอย่างไร อันนี้คือแนวโจทย์ของเรื่องนี้โอเคนะ หลักการคิดนะครับให้น้องเนี่ยยึดในเรื่องของ Design Thinking โอเคป่ะเดี๋ยวพี่มักจะมาพูดนะในช่อง YouTube นะครับกดติดตามไปได้เลยโอเคป่ะอันนี้ให้รู้สโคปก่อนว่ามันจะออกแนวไหนอันนี้คือแนวแรกนะครับออกด้วยกัน15ข้อ ต่อมาคือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับคือชื่อหัวข้อก็บอกแล้วว่าทำไมเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบ ปัญหาที่มันซับซ้อนถูกไหมเป็น complex นะครับโจทย์แนวนี้เนี่ยเขาจะให้เหตุการณ์น้องมา เห็นป่ะอันเนี้ยข้อสอบจริงเลยให้เหตุการณ์น้องมาครับแล้วก็ถาม 3-4 ข้อ โอเคนะ อีกแนวหนึ่งครับคือเรื่องการบริหารจัดการอารมณ์อันนี้เป็นเหมือนกับข้อสอบวัด EQ ถ้าถามพี่แม็กนะหัวข้อเนี่ยง่ายสุดและน่าเก็บคะแนนมากที่สุดสำหรับ TGAT 3นะ อย่างข้อเนี่ยเมื่อน้องนะครับถูกเพื่อนล้อเลียนเรื่องรูปร่างอยู่เสมอ น้องจะทำยังไงข้อที่1ล้อเลียนจุดด้อยของเพื่อนกลับข้อที่2อยู่เฉยๆไม่ตอบโต้ข้อที่3นำเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณครูเพื่อหาทางแก้ไข4บ่นลงโซเชียลมีเดียนะครับอ่ะเวลาพี่แม็กสอนเนี่ยพี่แม็กบอกเลย คือโจทย์เนี่ยเขาจะให้อะไรมาเขาจะให้แบบสถานการณ์มาถูกไหมสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะต้อง take action ต้องเข้าไปแก้ไขนะครับดังนั้นอยู่เฉยๆไม่ตอบโต้อันเนี้ยเราไม่ทำอยู่แล้วโอเคนะข้อที่2ตัดทิ้งข้อที่1ล้อเลียนจุดด้อยนะครับ น้องคิดว่าการล้อเลียนเป็นสิ่งที่ดีป่ะ ไม่ดีถูกไหมดังนั้นสิ่งไหนที่มันไม่ดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำกลับดังนั้นข้อ1ตัดทิ้งนะครับเหลือ3กับ4การบ่นลงโซเชียลเนี่ยนะครับมันไม่ได้แก้ไขปัญหาที่แบบ ที่สาเหตุโดยตรงถูกป่ะดังนั้นข้อเนี้ยตอบข้อที่3ถูกไหมครับก็คือถามคุณครูเลยแล้วก็หาทางแก้ไข โอเคนะ ง่ายป่ะ easy เลยถูกไหม ต่อมาแนวสุดท้ายนะครับการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมอ่ะอันเนี้ยข้อนี้เนี่ยนะครับน้องหลายคนน่าจะเคยได้ยินเพราะว่ามันเป็นข้อที่แบบ Talk of the Town มาก ใช่ไหมเคยได้ยินไหมเนี่ยเมนูไหนนะครับที่สร้างก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะโลกร้อนน้อยที่สุดข้อที่1ข้าวราดไก่ผัดกระเทียมพริกไทยข้อที่2ราดหน้าหมู ข้อที่3สเต็กปลาแซลมอนข้อที่4สุกี้ทะเลรวมมิตร น้องตอบข้อไหนครับ อย่างข้อนี้น้องต้องใช้ความรู้เรื่อง carbon footprint โอเคปะทปอนะเฉลยใช้ข้อที่2ราดหน้าหมู โอเคนะครับแต่ถ้าถามพี่แม็กนะพี่แม็กว่าข้อนี้เนี่ย ให้ข้อมูลมาน้อยเกินอ่ะ ถ้าถามพี่นะพี่แม็กว่าให้ข้อมูลมาน้อยเกินมันค่อนข้างกำกวมเลยนะครับซึ่งข้อเนี้ยน้องคิดว่าดังยังไงใช่ป่ะโอ้โห ออกข่าว BBC เลยครับน้องเนี่ยเห็นป่ะข้อสอบ TGAT Greenpeace นะครับวิจารณ์ข้อสอบ TGAT เห็นป่ะคลุมเครือแล้วก็กำกวมนะครับ มีคนบอกพี่แม็กว่าที่จริงแล้วเป็นแผนของทปอนะครับที่แบบอยากจะโปรโมทข้อสอบอ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไป โอเคนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปพี่แม็กก็ขอขายของสักเล็กน้อยโอเคนะสำหรับเด็ก67คนไหนนะครับที่แบบสนใจอยากจะติวเข้ม tgat 2 tgat 3 กับพี่แม็กเนี่ยนะครับตอนนี้พี่แม็กก็มีเปิดคอร์สแล้วนะครับชื่อว่าคอร์ส Final Pack TGAT นะครับรุ่น67สโลแกนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สความถนัดแพทย์คอร์สคณิตศาสตร์เนี่ยพี่แม็กคอร์สเดียวจบไม่แยกคอร์สย่อยโอเคนะ TGAT ก็เหมือนกันนะครับคอร์สนี้เนี่ยเราจะเรียนออนไลน์ผ่านกลุ่ม Facebook นะครับอยู่ที่63ชั่วโมงมีน้องถามว่าพี่แม็กทำไมต้องเรียนผ่านกลุ่มเฟซล่ะเพราะว่าเรียนผ่านกลุ่มเฟซเนี่ยนะครับข้อดีเลยก็คือน้องสามารถทวนได้ตลอดพี่แม็กไม่จำกัดชั่วโมงนะน้องอาจจะเรียนทวน2รอบ3รอบก็ได้ให้น้องแม่นน้องเรียนได้ unlimit เลย โอเคนะครับทวนได้ไม่จำกัดแล้วก็น้องคนไหนนะครับที่เรียนแล้วแบบเฮ้ยพี่แม็กผมสงสัยอ่ะก็สามารถถามพี่แม็กได้ตลอดนะครับผ่านทางแชทส่วนตัวโอเคนะอันนี้ก็เป็นรูปกลุ่มเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ของเรานะครับเราก็จะสอนครบทุก part เลยนะครับพร้อมข้อสอบจริงปีล่าสุดปี66นะครับมีน้องถามว่าพี่แม็กแล้วมีข้อสอบจริงปี67ด้วยเปล่า ใจเย็นนะน้องถ้าเกิดพี่แม็กมีข้อสอบจริงปี67เนี่ยพี่แม็กคิดว่าคลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับแล้วก็โดนทปอแจ้งจับโอเคนะ67มันยังไม่สอบครับน้องพี่ยังไม่มี โอเคนะมีเฉพาะปี66ปีล่าสุดนะครับ แต่เราก็จะเก็งนะครับเราก็จะเก็งว่าเฮ้ยแล้วปี67มันจะออกอะไรบ้างโอเคนะคอร์สนี้63ชั่วโมงใช่ไหม TGAT 2พี่แม็กสอน45ชั่วโมงนะครับแล้วก็ TGAT 3เนี่ยเป็น18ชั่วโมง โอเคนะครับแล้วก็ทั้งคอร์สเนี่ยเราลุยข้อสอบมากกว่า 1,000 ข้อเลยนะครับตอนนี้มีโปรพิเศษนะพี่แม็กลดราคานะครับจาก 5,000 นะจะอยู่ที่ 2,490 นะครับถ้าเกิดน้องคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อพี่แม็กได้ทั้ง4ช่องทางนี้เลยโอเคนะครับแต่ช่องทางที่แบบสะดวกสุดนะขอเป็นเพจ Facebook ดีกว่าหรือว่าน้องจะติดต่อผ่าน Line ก็ได้นะครับใครเล่น IG มา follow กันได้นะ TikTok ใครอยากเห็นพี่แม็ก dance นะครับก็มา follow TikTok พี่แม็กได้เนาะ skill TGAT
พี่แม็กเนี่ยเป็นเพื่อนพี่ตั้งแต่สมัยที่เรียนที่จุฬาแล้วเนาะรู้จักกันมานานมากแล้วพี่แม็กเนี่ยสมัยเรียนบอกเลยว่าฮอตมากมีหลายคนกรี๊ดพี่แม็กนะแล้วจริงๆพี่แม็กเนี่ยเขาเป็นคนที่เต้นเก่งมากเลยนะถ้าน้องๆคนไหนอยากเห็นพี่แม็กเต้นเนี่ยน้องก็ request เข้าไปเยอะๆแล้วเดี๋ยวพี่แม็กเขาก็จะมาเต้นใน TikTok ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากทำคะแนนอังกฤษสูงๆ นะ พี่ก็มีคอร์สอังกฤษมปลาย tcas สำหรับการสอบ tgat อังกฤษกับ A level อังกฤษ ซึ่งเป้าหมายก็คือทำให้น้องได้คะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไป พี่ก็จะรวมเนื้อหาอังกฤษมปลายทั้งหมด พี่ก็จะเน้นทำให้พื้นฐานของน้องแน่น แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตะลุยโจทย์ข้อสอบทุกรูปแบบเลย แล้วพี่ก็จะรวมหลักการเทคนิคสูตรลัดมากมายให้น้อง ส่วนน้องๆ คนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า Line @englishnirin ได้เลยนะคะ